จากกรณีที่ร้านอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่แซลมอนดารุมะทั้ง ยี่สิบเจ็ด สาขาปิดตัวลงอย่างกระทันหัน ทำให้มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก เข้าร้องเรียนต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปราม การกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือปคบ เนื่องจากถูกหลอกให้ซื้อแฟรนไชส์คูปองบุฟเฟ่ทิป แต่กลับไม่สามารถเข้าใช้บริการได้ อีกทั้งพนักงานไม่ได้รับค่าจ้าง รวมไปถึงซัพพลายเออร์ปลาแซลมอนก็ยังไม่ได้เงินค่าวัตถุดิบ ต่อมาพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางชี้แจงความคืบหน้าคดีดังกล่าว ว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนปคบได้สอบปากคำผู้เสียหายในคดีแล้วหลายราย ส่วนการตั้งคณะทำงานขึ้นมาทำคดีโดยเฉพาะนั้น ได้เสนอไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้ว คาดว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ ขณะที่การออกหมายจับผู้ต้องหายังอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน โดยจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายใน หนึ่งถึงสอง วันเช่นเดียวกัน ซึ่งทุกอย่างจะดำเนินการไปอย่างรัดกุม ส่วนการที่ผู้ต้องหาหลบหนีออกไปนอกประเทศจะเป็นอุปสรรคในการติดตามตัวมาดำเนินคดีหรือไม่นั้น ยืนยันว่าตำรวจจะใช้ทุกช่องทางรวมถึงประสานอินเตอร์โพลเพื่อติดตามผู้ต้องหามาดำเนินคดีในประเทศไทยให้ได้สำหรับการอำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียหายในการแจ้งความร้องทุกข์ ขณะนี้ได้ประสานไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจทั่วประเทศ รับแจ้งความผู้เสียหายในคดีดังกล่าว จากนั้นจะรวบรวมสำนวนคดีทั้งหมดมาที่ปคบ โดยคดีดังกล่าวมีผู้เสียหายมาร้องทุกข์กล่าวโทษแล้ว หกสิบ ราย และมีผู้เสียหายแจ้งความทางออนไลน์อีก สองร้อยถึงสามร้อย ราย
ก็ตอนนี้ ในส่วนของการเสนอไปที่ตลนะครับเพื่อ เพื่อตั้งคณะทำงานขึ้นมานะครับก็เราได้ทำหนังสือออกจาก ในส่วนของสอบสวนกลางแล้วนะครับก็ขึ้นไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับอยู่ระหว่างพิจารณานะครับ ในส่วนของหมายจับนะครับก็เราจะเร่งรัดให้เร็วที่สุด นะครับเชื่อว่า ภายในวันสองวันน่าจะได้ครับ การทำตัวก็อย่างที่เคยเรียนไปแล้วนะครับว่าเราจะพยายาม ทุกวิถีทางนะครับก็ ไม่ว่า ถ้าผู้ต้องหาอยู่ในประเทศเราก็จะตามสืบสวนจับกุมนะครับแต่ถ้าอยู่ในต่างประเทศเราก็จะใช้อาจจะประสานอินเตอร์โพลนะครับในการติดตามนะครับ แต่ถ้าผมแนะนำทางทางในส่วนของผู้ต้องหานะครับก็ อยากให้เขากลับมานะครับดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็น่าจะดีที่สุดครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับเจ้าของดารุมะซูชิได้แล้วที่สุวรรณภูมิ ขณะที่บรรดาเจ้าของสาขาแฟรนไชส์จำนวน หก สาขารวมกลุ่มเข้าแจ้งความกองบังคับการปราบปราม การกระทำผิดเกี่ยวกับผู้บริโภคเอาผิดหลังไม่มีการส่งวัตถุดิบให้จนต้องปิดร้าน ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถนนพหลโยธิน เจ้าของแฟรนไชส์ดารุมะซูชิ หก สาขา เดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับผู้บริโภคหลังต้องปิดร้านหยุดกิจการเนื่องจากเจ้าของแฟรนไชส์ไม่ส่งวัตถุดิบให้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ส่งผลทำให้เสียหายกว่า สิบ ล้านบาท ทั้งนี้การเดินทางเข้าแจ้งความครั้งนี้เจ้าของร้านรายดังกล่าว ปฏิเสธให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนจากการตรวจสอบพบว่าเจ้าของร้านรายดังกล่าวมีความสัมพันธ์เป็นเพื่อนสนิทกับนายบอนนี่ หรือนายเมธาชลิงสุข และหลังจากเข้าแจ้งความหญิงคนดังกล่าวพร้อมผู้จัดการร้าน ได้รีบเดินทางไปพบพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อให้ข้อมูลในเรื่องที่เกิดขึ้นทันที จากการสอบถามพันตำรวจเอกเชษฐพันธ์กิติเจริญศักดิ์ผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับผู้บริโภค ถึงการออกหมายจับนายบอนนี่ว่าจะสามารถดำเนินการได้ในวันนี้หรือไม่พันตำรวจเอกเชษฐพันธ์ระบุว่าตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานอย่างเต็มที่เพื่อออกหมายจับอย่างรวดเร็วแต่ไม่สามารถให้รายละเอียดใดเพิ่มเติมได้ขอเวลาทำงานสักระยะ ต่อมามีผู้เสียหายที่ซื้อคูปองจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่ซื้อบริโภคเองได้เดินทางเข้าลงบันทึกประจำวันและขอคำปรึกษากับพนักงานบก.ปคบ.โดยผู้เสียหายรายหนึ่งระบุว่าที่เข้ามาวันนี้ไม่ต้องการเรียกร้องเงินคืนส่วนตัวซื้อคูปองเพียงสองใบแต่รู้สึกสงสารผู้เสียหายรายอื่นที่ต้องเสียเงินจำนวนมากจึงอยากให้นายบอนนี่จ่ายเงินคืนให้กับผู้เสียหายรายอื่นนอกจากตัวเองแล้วยังมีบุคคลในครอบครัวที่ซื้อคูปองไว้เพื่อบริโภคเองรวมกว่า ยี่สิบ ใบซึ่งสมาชิกในครอบครัวก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเข้าแจ้งความหรือไม่ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.ว่าสามารถจับกุมนายเมธาสลิงสุขเจ้าของธุรกิจดารุมะซูชิผู้ต้องหาตามหมายจับฉ้อโกงประชาชนได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิระหว่างบินกลับมาจากไต้หวันซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำตัวมาสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง